นานมาแล้ว คุณรู้ไหมเราคิดอะไร ถึงเริ่มต้นเขียนวันหมดอายุลงบนซองเมล็ดพันธุ์ เราคิดถึง ลุงคนหนึ่ง ที่เมล็ดพันธุ์เหล่านี้คือชีวิต ถ้าผลผลิตดี ครอบครัวก็จะมีรายได้ เราคิดถึงหลานของแกที่จะได้เรียนหนังสือ และเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดี มีคุณค่า เราคิดถึงคนที่ได้รับความรู้ และนำไปใช้เพื่อช่วยชีวิตคนอื่น
เดี๋ยวก็หายนะครับ
เราคิดถึงเด็กที่ถูกช่วยชีวิต ที่เขาจะเป็นอีกคนที่ช่วยส่งต่อเมล็ดพันธุ์ทางความคิดดีๆ ให้เติบโต งอกงาม ไม่สิ้นสุด เราคิดถึง วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เครือเจริญโภคภัณฑ์เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า